ครับสวัสดีครับอันนี้จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อดูคลิป อันนี้ของผมแล้วถ้าไม่เข้าใจต้องย้อนไปดูคลิป เมื่อก่อนของผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่น้ำนะครับ นี่รูปร่างหน้าตาที่ผมได้ ทำการซ่อมแบตเตอรี่นะครับเรียบร้อยผมได้บักกี เรียบร้อยนะครับบักกีตามจุดต่างๆเรียบร้อยนะครับ คือเชื่อมแต่ละเซลล์นะครับ อันนี้คือสีแดงนั่นคือขั้วบวกอันนี้ก็คือขั้วลบนะครับสีดำ นะครับอันนี้ผมก็จะลองนะครับจะลองว่า ผมเติมน้ำกรดแล้วจะมีไฟไหมนะครับ แบตเตอรี่ที่ผมซ่อมนะครับผมจะใช้พัดลม12โวลต์ตัวนี้นะครับ เป็นตัว ทดลองนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับพัดลมหมุนติ้วเลยครับ มีไฟนะครับตอนนี้ แต่ไฟก็ยัง ไม่แรงนะครับไฟยังอ่อนนะครับ ก็ต่อไปผมก็จะทำการ ชาร์จประจุไฟนะครับ ประจุไฟนะครับ ก็ เราทำ เกี่ยวกับน้ำกรดแบตเตอรี่ต้องอย่าลืมนะครับ อย่าลืมใส่ แว่นตาใส่ หน้ากากนะครับหน้ากากกันไอพิษของตะกั่วนะครับ เวลาทำปฏิกิริยาทางเคมีจะมี ไอพิษขึ้นมานะครับท่านผู้ชม มันไม่ถึงตายแต่ก็อันตรายนะครับ อย่าลืม save ตัวเองนะครับ ผมจะทำการชาร์จไฟนะครับโดยใช้ ตัวชาร์จไฟ 12 โวลต์ DC นะครับ เป็นเครื่องชาร์จนะครับ ลองดูครับตอนนี้ เกิดปฏิกิริยาทางเคมีแล้วครับ ครับ นี่ครับน้ำกรดเดือดขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมถ้าเกิดอย่างนี้ก็คือแบตเตอรี่เรา พร้อมที่จะใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานได้นะครับ ถ้ามีน้ำเดือดอย่างนี้นะครับ แต่บางจุดที่ไม่เดือดก็คือว่า อันนี้เขามีไฟอยู่นะครับ คือเขาทำ ปฏิกิริยาทางเคมีเราไม่ต้องใช้ไฟกระตุ้นนะครับ เนี่ยอันนี้คือว่ามีไฟอยู่นะครับเซลล์นี้ ส่วนเซลล์นี้ไฟยังไม่มีนะครับคือเขายัง คล้ายๆว่ายังช็อตกันอยู่นะครับ เราต้องใช้ไฟเนี่ยไป สลายนะครับสลายความสกปรกออกนะครับที่เดือดนี่ก็คือ ความสกปรกเขาจะหลุดไปนะครับ พอหลุดไปจะเหลือแต่น้ำกรดที่ใสอย่างเงี้ยคือ เซลล์นี้จะมีไฟนะครับ ส่วนเซลล์ที่ไม่ทำงานคือมีไฟครับส่วนเซลล์ที่ มีน้ำกรดเดือดนะครับตอนนี้ไฟยังไม่มีนะครับ ตอนนี้เขากำลัง มีอ้อนหรือ ไฟเขานะครับ นิวตันเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเขากำลังจะ วิ่งนะครับวิ่งเพื่อทำการสลาย ความสกปรกออกจะให้มี ปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ ข้อควรระวังนะครับคือเวลาเราบักกีเนี่ยนะครับ เนี่ยหัวแรงเราจะโดน ตะกั่วกัดนะครับเราต้องทำความสะอาดนะครับ ไม่เช่นนั้น หัวแรงเราจะบักกีไม่ได้นะครับมันจะไม่ร้อนนะครับเพราะว่า น้ำกรดจะมากัด ทำให้ หัวของหัวแรงเราเป็นสนิมนะครับเราต้องทำความสะอาดนะครับเช็ดดีๆแล้วก็เอา จุ่มน้ำยานะครับเป็นฟลักแล้วก็ใช้ตะกั่วนะครับกันสนิมกินหัวแรงเรานะครับ คือน้ำกรดเนี่ยจะกัดโลหะนะครับน้ำกรดก็ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมต้องทำความสะอาดหัวแรงเวลาบักกีนะครับ ครับ นี่ผมจะประจุอัดเข้าไป แรงๆนะครับเพื่อ ทิกเข้าไปให้เขาทำงานเร็วนะครับ ให้ความสกปรก นะครับ ให้เขาหลุดเร็วที่สุดนะครับ ครับ คือนี่เขาจะเดือดแรงแต่ไม่ต้องกลัวจะระเบิดนะครับเพราะว่านี่ช่องระบายอากาศมันเยอะนะครับ คือผมได้ศึกษาอย่างดีแล้วนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องการระเบิดนะครับนี่ผมได้ทดลองแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ผ่านการทดลองผ่านการศึกษามาอย่างยาวนานนะครับ ครับอันนี้ก็ แบตเตอรี่เราเมื่อชาร์จปุ๊บพร้อมที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่คือ แบตเตอรี่ที่เสียแล้วนะครับเรามาซ่อมได้นะครับท่านผู้ชม ครับคือประหยัดเงินได้เยอะทีเดียวครับ ตอนนี้แบตเตอรี่12โวลต์ก็หลายตังค์นะครับประมาณลูกละ 400-500 นะครับ อันนี้คือเราเสียเฉพาะซื้อน้ำกรดนะครับ น้ำกรดขวดไม่กี่ตังค์นะครับประมาณ40 30 40 บาทนะครับ จะประหยัดเงินได้เยอะนะครับยุคนี้ยุคโควิดนะครับ อย่างไรก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมมาฝามาปิดนะครับเวลาใช้งานจริงก็เอาฝามาปิดป้องกัน น้ำกรด หกนะครับ ครับสวัสดีครับ